หรือ cabbage and bacon นะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นกมี อาหารตัวใหม่มาฝากนะคะ ก็จะมีกระหล่ำปลีนะคะ ที่จะต้องใช้นะคะ แล้วก็มี ซอสมะเขือเทศที่เป็นลูกๆนะคะทั้งลูกนะคะอยู่ในกระป๋องนะคะ ที่เอาออกมาแล้วก็คือแบบนี้นะคะเพื่อน ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องหั่นกระหล่ำปลีให้เป็นชิ้น ชิ้นขนาดนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ที่เตรียมไว้ก็คือนี่นะคะ มะเขือเทศที่ ทั้งลูกนะคะอยู่ในกระป๋องนะคะอยู่ในกระป๋องก็คือ แบบนี้นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะแต่ว่าเป็นลูกนะคะ เสร็จแล้วก็จะปรุงรสด้วย garlic salt หรือ garlic เฉยๆก็ได้นะคะ แต่แบบนี้น่าจะสะดวกเพราะว่ามีเกลืออยู่ในตัวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ เบคอนนะคะเพื่อนเบคอนนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเบคอนค่ะ นี่ก็คือเบคอนที่เราหั่นขนาดชิ้นขนาดนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมา grill ในกระทะให้จนน้ำมันมันออกคือหมายถึงให้ brown ทั้งหมดนะคะให้น้ำมันมันออก มาเสร็จแล้วเราก็จะทิ้งบางส่วนนะคะแล้วก็จะเก็บไว้เป็นบางส่วนนะคะเพื่อน ก็เราจะใช้ black pepper ด้วยนะคะ
I hope I didn't put too much. Oh dear.
แล้วก็จะเอาฝาปิดนะคะ พอเขายุบลงเราถึงจะใส่ซอส มะเขือเทศที่หลังนะคะ เดี๋ยวจะใส่ซอส garlic salt เพิ่มนะคะ ใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็ใช้ฝาปิดค่ะ
I think I might want the other tomato.
ได้หม้อ เราก็จะใช้น้ำตาลด้วยนะคะเพื่อนใส่น้ำตาลไปด้วยนะคะ
I put
มะเขือเทศซอสมะเขือเทศก็จะใช้เป็น2กระป๋องค่ะเพราะว่าเต็มกระทะเลยนะคะใช้เยอะทำเยอะค่ะ ตอนนี้ก็แค่รอเวลานะคะให้กระหล่ำปี ยุบตัวนะคะเพื่อน สรุปว่าก็ ส่วนผสม ที่ใช้ก็มีนะคะก็มีเบคอนมีกระหล่ำปลีนะคะ มี Garlic salt คือ เป็นกระเทียม กระเทียมเขาเรียกว่า powder นะคะกระเทียมนะคะ กระเทียมแล้วก็เกลือนะคะถ้ามีแบบแยกก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็มี พริกไทยดำน้ำตาลนะ ส่วนผสมก็ประมาณนี้ นี่ก็กำลังเดือดอยู่นะคะกระหล่ำปียุบลงไปเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวรอให้กระหล่ำปียุบแล้วก็นิ่มนะคะ เราถึงจะทานได้นะคะแล้วก็ชิมรสชาตินะคะ ถ้ารสชาติโอเคก็เตรียมเสิร์ฟนะคะ ได้ที่แล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟแล้วก็เตรียมเสิร์ฟนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเป็นไงบ้างน่าทานไหมคะ นี่เขาก็เรียกว่าอะไรอะ เบคอนกระหล่ำปีเบคอนนะคะหรือ cabbage and bacon นะคะ cabbage and bacon นะคะแล้วก็จะกินกันนี่ค่ะ ปีกไก่นะปีกไก่ทอด แต่ว่าซื้อมาจากตลาดนะคะ แล้วก็อาจจะมีขนมปัง กระเทียมนะคะขนมปังกระเทียมกินกับอันนี้นะคะฝรั่งเขาชอบกินแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็ทำให้เพื่อนๆทานนะคะหมายถึงว่าทานด้วยกัน ให้ดูค่ะว่าอาหารฝรั่งเขาทำง่ายมาก เขาใส่แค่ กระเทียมป่นนะคะเทียมป่นแล้วก็พริกไทย แล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะนั่นคืออาหารเขาทำง่ายมากนะเพื่อน แล้วก็จะมีเบคอนนะคะเบคอนก็คือไป grill ไป ทำให้มันสุกนะคะไป grill กันในกระทะนะคะเหมือนที่ทำให้ดูนะคะ อาหารฝรั่งจะเป็นประมาณนี้นะคะแต่อร่อยนะคะเพื่อนลองทำดูนะคะ แค่เกลือกับพริกไทยเนี่ยเป็นหลักๆนะคะส่วนใหญ่นะคะเสร็จแล้วก็ จะใส่อะไรผสมอะไรก็ว่ากันไปนะคะแล้วเราก็จะทานกับอันนี้นะคะ garlic bread ก็คือ ขนมปังนะคะขนมปังมาทาด้วยเนยแล้วก็โรยด้วย พริกไทย โรยด้วย garlic ป่นนะคะ garlic powder นะคะ นี่ค่ะก็จะทานด้วยกันนะคะโอเคค่ะ